Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ ยามเช้าริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วมาร่วมรับพรพระกันครับเชิญครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมา วัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ด้วยครับ เชิญครับ
ชยสีริธาทังลาภันโตทีภะกยสุขังพลังสิริอายุยวัตโนจักโภคะอังวุฒิจายสวา สัตวัฏฐาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต
สาธุครับ
สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เนี่ย
Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ขอก่อนนิดแล้วกันนะ
เอาไม่ใส่ก่อนนะ
ไม่ ไม่ ผมใส่รูปนี้แหละ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ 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 รับพร Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ สาธุ
เจ้าพ่อนี่นี่
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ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 หนาว
ไม่หนาวแล้วโยมป้าวันนี้
เนี่ยมือซีดเลยดูดิ
หนาว มือขาวจ้อยวันละ
เนี่ย มือซีดเลยดูดิเนี่ย
ตีไปเลยหนาวเย็น
จ้า
Sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ เจริญสุข เจริญธรรม เจริญศรี ทีฆายุกา โหนตุ อโรคา โหนตุ ขอให้มีอายุที่ยืนยาวนาน ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะ
สาธุ สาธุ สาธุ
Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava.
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ
สาธุ สาธุ อุ๊ย หนาว
20 กว่า
อ้าว
โอ้ จะหนาว
หนาว
24 วันนี้ 24
วันนี้ 24
เออ มือซีดแต่
เขาบอกจะลงถึง 10 อ่ะ
หลวงตามือหนูซีดเลย
ระวังตอนอากาศมันเปลี่ยน
จ้ะ
ออกมาแย่เนี่ย
ให้โชคให้ลาภหน่อยหลวงตาวันนี้
<laughs> เออ เอาลาบหมูลาบเนื้อ
นั่นน่ะสิ
ลาบปลาดุกนี่ <laughs> Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวร บิดามารดา ตัวข้าพเจ้า ภรรยา บุตร ญาติ ผองเพื่อน และสัตว์ทั้งหลายมีความสุขตลอดกาลนานเทอญ ครับ เช้านี้เราก็ร่วมกันนิมนต์พระใส่บาตร 15 รูปนะครับ มีพี่มาลีนะครับ คุณฟ้าใส น้องโชกุนนะครับ พี่สานะครับ พี่นิด ลุงสมพงษ์นะฮะ และผมนะครับ โอเคครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ ไปทำงานแล้วครับนะฮะ ปั่นให้โลกจำก่อนต่อนะครับ ปั่นจักรยานทำงานครับ สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ อย่าลืมแบ่งเวลาออกกำลังกายกันบ้างนะครับ ผมก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยววอร์มรถก่อนนะครับ ว่าอะไรไม่หลวมไหมนะครับ โอเคครับ พร้อมนะครับ ปั่นไปทำงานแล้วครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีนะครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ